มาครับผมมาต่อภารกิจที่2กันเลยนะครับผมก็คือภารกิจ Hell Forge นะครับ คือนำ Soul Stone ของเมฟิสโตเนี่ยไปที่ Hell Forge โรงหลอมนรก เขาให้เรามายัง อ้าว ของอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมลองทิ้งของดูมันจะได้ไหม
Hail to you, champion.
นี่ ขอเลือดก่อน ไปหา โรงหลอมนรก Hell Forge เหรอ นำ Soul Stone ของเมฟิสโตไป Hell Forge Hell Forge ยังไม่ได้เปิดสักอันเลยนะเนี่ย City of Dream Demon ก็ยังไม่เปิดนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย
Hello.
เขาให้เราอัพ skill มา1อันนะครับ แน่นอนครับผม ตอนนี้ผม27อ๋อผมจะอัพไอเนี้ย Frenzy ไม่ให้ผมอัพ Frenzy ครับผม ไม่เป็นไรครับผม ไม่อัพ Frenzy ก็อัพอันนี้ครับ ลองคุยดูแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ อาจจะไปที่เตาหลอมนั่นแหละ ไปเตาหลอมนรกก่อนนะครับ อาจจะมีอะไรดีขึ้น Hell Forge อยู่ไหนล่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมลองหาแถวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีไหมครับ เตาหลอมนรก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอยู่แถวไหนนะ จับโคตรเร็วนะครับ โอ้โหเกือบตาย โอ้เป็นสถานที่ที่แบบเอาเหมาะสำหรับการมาเก็บเวลจริงๆนะครับ มันเยอะอะ แต่ผมขี้เกียจเคลียร์นะครับ นี่ผมเจอแล้วใช่นี่เปล่า น่าจะใช่นะครับ มันทางไปต่อนะCity of Demon City of Dim เมืองของปีศาจเหรอ เอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ย ด็อกอะไรวะด็อก คือตัวมันน่ากลัวนะนี่ เดี๋ยว ตัวนี้น่าจะไปหาเดโบเลยนะ ใช่ไหม ผมขอเปิดวาร์ปก่อน โอเคอันที่สองเอ้ย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับไอเมืองหลอมๆเนี่ย โอ้โห เยอะแบบนี้ต้องสู้ เข้ามานะครับเข้ามานะครับ ไปกู ลดพลังลดมานาลด แล้วก็มา ฟอสแม่งโคตรโหด คือไม่ได้โหดที่มันเก่งนะมันโหดที่มันมีบัฟ ยังเหลือเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย คือท่านผู้ชมครับคือผมอยากจะถามว่าตอนนี้ลูกน้องเรา ไปเอา เว้ย อยู่เสามันก็ตีกูได้เนาะ คือผมอยากจะถามว่าลูกน้องผมเนี่ยไปไหนครับ แปลกตาผมนะ คือตรงที่อยู่กับวาร์ปนะครับ นี่ก็ไม่เข้าไม่ได้ เนี่ยถ้าจะมีอะไรแปลกตาคือตรงนี้นะครับ เฮ้ยเยอะเกิน ดูมาหมดแล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับที่มันแปลว่า ดูแม่น้ำแห่งเปลวเพลิงมันหรือมันก็คือลาวานั่นเองนะครับน่าจะมีเตาหลอมอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วนะครับอาจจะเป็นแผนที่แรกเลยนะที่เราลงมา นู่นเลยนะแต่นี่ก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละ มึงจะหลอมตรงไหนล่ะถ้ามึงไม่ใช่หลอมกับลาวา To the river of flame มาครับผม นี่ได้อะไรมา เปิดแผนที่ โอ้โหดูครับ แม่ง มาเป็นเบือเลยนะ มาเป็นเบือ มาเป็นเบือ ข้าวหน่อยไอ้พวกยิงสายเวทเนี่ย บอสครับ เฮ้ยเกือบตาย ติดบั๊ก
I can't carry anymore.
ท่านผมจะถึงไหมล่ะเนี่ย ผมจะถึงไอ้บอสหรือเปล่าเนี่ย แม่งคือผมดูแล้วมันเหมือนแบบโหดๆอยู่นะเนี่ย
I am overburdened.
เฉพาะ monster ก็โหดแล้วครับ ตัว daibo เองผมอาจจะเอาไม่อยู่นะแต่ก็ต้องลองครับ จังหวะนี้ของผมถือว่า full ไหมก็ไม่ได้ full มาก เอาเลยเหรอเดินผ่านมาเลย เฮ้ย เปลืองเลือดชิบหาย พ่นไฟ แม่งโคตรยาวแผนที่ สับ สับ เปิดแผนที่หมดแล้ว เปิดแผนที่ เปิดก๊อตสับ เฮ้ย ยิงมาอะไรมายิงอะไรมาโอ้โหพวกเวทนี่ตัวการเลยนะ
I can't carry anymore.
ขี่ตกนะขี่ตก เราขี่ไว้นะเผื่อได้เปิดนู่นเปิดนี่นะเฮ้ยเสื้อ ดีไหมไม่ดีครับแต่น่าจะขายได้แพง เตาหลอมนี่กูหามาประมาณ8 ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ครับเจอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโหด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 บัฟก่อน นี่แหละน่าจะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์มอนแถวนี้ก่อน เผื่อผมถอยออกมานะ ที่สุดกูเจอเตาหลอม คือดาบเรามันไม่ได้แรงมากครับดังนั้นผมจะเปลี่ยนดาบมาเป็นไอ้นี่นะครับจากนั้นก็จะใช้ แหวนที่ทำให้มันติด เขาเรียกว่าอะไรติดอะไรอะ ติดน้ำแข็ง ติดปากผมขอเกียร์นี่ มามึงมา พร้อมไม่อย่างมิสัน Destroyer Mephisto Soulstone The For Hell Forge Hell Forge หรือก็คือการ ทำลายหินมันนะครับของไอเมฟิโต โอ้โห โคตรโหด นี่ไงตีแล้วติดน้ำแข็งไปไงล่ะตีติดน้ำแข็งตีติดสถานะ โอ้ นี่ครับผมหินอยู่ตรงนี้นี่ไงแท่นนี้ไงแท่น Hell Forge ตัวอะไรเนี่ย มาก็มาดิครับนี่ไงครับเป็นไงล่ะติดน้ำแข็งแล้วเป็นไงครับติดน้ำแข็งแล้วเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับไม่ต้องทำหานอะไร <laughs> คือไอ้ลูกพี่นะไม่เท่าไหร่ครับลูกน้องแม่งโหด ดูว่ามัน drop อะไรมาเฮ้ยมัน drop ค้อนมาค้อนนี้อาจจะไปทำลายของ เฮ้ยเดี๋ยวคาถาผมขอเก็บคาถาคาถานี้แม่งแพงตัวแพงเลยแหละ นี่ เดี๋ยว ผมขอทำการ เอาพวกนี้ไปขายของก่อน
A few moments later.
ผม หัวใจ soulstone ที่มันอยู่ จงใส่เข้าไป แท่น Hell Forge จงใช้ค้อน hammer นั้นทุบเหรอ อาจใช่ครับ โยนไปก่อน ทุบทิ้ง ทิ้ง drop เพชร drop rune วิญญาณได้ถูกปลดปล่อยครับพร้อมกับ หินของเรานะครับ เดี๋ยวขอเก็บดาบก่อนนะแม่ ง
I can't carry anymore.
warp กูไปตรงอื่น นี่ เก็บ rune นะครับเก็บ rune กลับบ้าน อุ้ยโอ้หินโคตรดี อุ้ยโคตรดีครับดูดี ไปตีบวกได้เลยนะครับ quest ก็เคลียร์แล้วนะครับผมกับภารกิจที่2ผมจะขอกลับบ้านไปแล้วไปคุยกับภารกิจที่3ไปฆ่ามันดีกว่าครับไอ้ dabo เนี่ย นี่ก็ไม่มีแล้วนะ ผมขอสำรวจสักเล็กน้อย นี่ ตำรวจเล็กน้อยมาเจอที่ ใน quest ที่3เลยนะครับ กลับบ้านเรา เดี๋ยวนะ เอาไงกัน เดี๋ยวขอขายของกับขอรวมพงรวมเพชรก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาคุยอีกที เอาแล้วครับผมหลังจากที่เราเคลียร์ไอ้ quest ไอ้ Hell Forge เนี่ยไปได้นะครับ ก็คือหลอรวมเอา Soul Stone ไปทำลายที่แท่น บูชานะครับ เราก็ได้เพชรมา พอเราได้เพชรมาเนี่ยภารกิจเราก็เคลียร์นะครับ ก็เหลือที่ภารกิจที่ 3 ก็คือแดโบนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองคุยกับพวกนี้ดูครับว่าเขามี ข้อคิดเห็นยังไงนะ ให้เราไปปราบแดโบอะไรหรือเปล่า
Congratulations, hero!
ยินดี ด้วยฮีโร่
Surely even Diablo himself sensed the fury unleashed
แน่นอนแม้แต่แดโบเองก็สัมผัสได้ถึงความโกรธ
when you smashed his brother's soul stone.
ที่อยากจะปลด ปล่อยมาฆ่าเจ้า เดี๋ยวมึงพูดเร็วไป
Can you believe this place?
นี่ก็ไม่ใช่
Congratulations, hero!
ขอแสดงความ ยินดีด้วยฮีโร่
Surely even Diablo himself sensed the fury unleashed
แน่นอนแม้แต่แดโบเองก็สัมผัสได้ถึงความโกรธปลดปล่อยที่ออกมา
when you smashed his brother's soul stone.
ในที่พี่ของเขาได้ตายลงไป ถ้าเข้าเด็กเคนเนี่ยแกบอกว่าคือ แดโบมันโกรธนะครับที่เรานั้นไปฆ่าพี่มันนะ โดยเอา Soul Stone นั้นไปทำลายที่แท่นนะครับ ทำให้แดโบนั้นมันโกรธสุดเกลียวแล้วนะครับ มาผมเรามาลองคุยกับไทเรียวดูนะ
Time has come to hunt down and destroy Diablo himself.
เวลาที่ได้มา
Beware,
ใน การตาม
the Lord of Terror is not to be underestimated.
ล่าของแดโบเอง
He single-handedly destroyed the town of Tristram
แต่ระวังพระเจ้า แห่งความหวาดกลัวไม่ได้ถูกประเมินเขาทำลายเมือง
and corrupted the last noble hero who tried to stop him.
พา ท่านเพียงครั้งเดียวและทำลายผู้ฮีโร่ผู้สูงศักดิ์สุดท้าย
This time,
ที่พยายามหยุดเขา
you must defeat him for good.
คราวนี้คุณ เอาชนะเขาได้ดี
Only by destroying the Soul Stone which he carries
โดยการทำลาย Soul Stone ซึ่งเขาจะถือว่า
will his spirit be banished forever.
วิญญาณของเขาจะถูกเนรเทศ ตลอดไป
Good luck. Though this be our darkest hour, it may yet be your greatest moment.
จงโชคดี ชั่วโมงที่มืดมนและยังเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของเวลานี้ เขาก็ได้อวยพรกับเรานะครับก็คือให้เรานั้นไปฆ่ากับแดโบนะครับก็ เหลือที่แดโบแล้วครับผมอันสุดท้าย ตาเท่าเด็กเคเคนเนี่ยเขาก็ได้อวยพรเขาก็ได้ยินดีเรานะครับว่าเรานั้นได้ไปทำลาย Soul Stone ของเมฟิสโตได้ แล้วก็ทำให้ไอ้แดโบนั้นก็ยังน่าจะหวาดกลัวเราสักอย่างแหละนะ ว่าเฮ้ยมึงสามารถทำลาย Soul Stone ได้แล้วเหรอ แล้วก็ตาทาเรียวเนี่ยก็อวยพรให้กับเรานะครับว่าให้เรานั้นตามล่าของแดโบอีกทีนะครับที่อยู่ในเมืองเซนทอรี่แต่มันก็ไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับเพราะว่าขนาดเขาเนี่ยยังทำลายได้โดยพริบตานะครับในเมืองเมืองหนึ่งนะแดโบ เดี๋ยว EP นี้ผมก็จะตัดจบครับผม EP ต่อไปก็คือ ไท Terror End ก็คือจุดจบนะครับจุดจบของความหวาดกลัว ไปตามหาแดโบในเมืองเซนทอรี่นะครับ หรือในอารามของเขานั่นเองนะเดี๋ยว EP นี้ผมก็จะตัดจบครับผมเรามาต่อ EP หน้ากันเลยนะครับ เราจะไปฆ่าแดโบซา